สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่ หกร้อยเก้าสิบสอง คลิปนี้พบกับนารีสตรอง ฟ้าใส อ.ยุทธชัย ปะทะกับนางฟ้าผู้แข็งแกร่ง โรเกย่า โมฮัมหมัดดิยาน นักชกชาวอิหร่าน เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า ในศึกไทยไฟท์คาดเชือกปลวกแดงที่จังหวัดระยอง กติกามวยไทยแบบคาดเชือกในพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัม กำหนด สาม ยก ยกละ สาม นาทีพักหนึ่ง เพื่อไม่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราวพร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อ้าวมาแล้วเขาละฟ้าใสอ.ยุทธชัยหน่อย ผมก็ชอบตัดเอาช่วงนี้ช่วงรูดสร้อยรูดแหวนไม่รักแฟนมวยนี่ <laughs> แหมโน่นโน่นรูดไปแล้วได้กี่เรือน <laughs> ชอบชอบช่วงนี้อ่ะ บริกรรมคาถารูดเชือกแต่ไม่ขึ้นข้างบนลอดข้างล่างนี่แหละสบายใจ เพราะว่านารีเขาห้ามขึ้นข้างบนไง ห้ามกระโดดข้ามเชือกว่าอย่างนั้น อ้าว อาจารย์พัฒนันพงษาปาน กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีแด่เพียงผู้เดียว สาวหล่อจากแดนใต้เป็นยังไงอ้าวได้เวลาไหว้ครูกัน มาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวย โรเกย่า โมฮัมหมัดดิยาน นางฟ้าผู้แข็งแกร่ง นักชกชาวอิหร่าน อายุ ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัม ชกมา ยี่สิบห้า ครั้งชนะ สิบเก้า แพ้ ห้า เสมอหนึ่ง ส่วนฟ้าใส อ.ยุทธชัย นารีสตรอง อายุ สามสิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัม ชกมา หกสิบแปด ครั้งชนะ ห้าสิบเอ็ด แพ้ สิบห้า เสมอ สอง ฟ้าใสเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา อาจารย์พัฒนันเรียกนักมวยทั้งคู่เข้าสู่ตกลงกติกาโน่นนี่นั่นเพื่อความรวดเร็ว ของสาย hardcore เราก็มาจบลงตรงนี้พร้อมที่จะชกยกแรกอ้าวเข้ามาพร้อมเนาะเอาซกโส ยกแรกแหกมานโอ้โหถีบไปก่อนนำทาง นั่นก็คือชุดดำ อ้าวชุดดำก็ฟ้าใสส่วนชุดขาวโรเกย่านางฟ้าผู้แข็งแกร่ง แข็งแกร่งจริงไม่จริงอ่าฟ้าใสจะให้คำตอบเป็นยังไงโอ้สวยด้วยนะเออนางฟ้าเออแองเกอร์เอาสวยด้วยสวยด้วยแยกกันยังวะเอานะ นี่เป็นที่มาของมวยคาดเชือกอีกอย่างหนึ่ง เป็นมวยแบบโบราณ ที่มีตำหนักตำนานทั้งสี่ภาคของชาติไทยของเราไม่ว่าจะเป็นหมัดหนักต้องโคราชเออ ฉลาดลพบุรีถ้าดีต้องใช้ยาไว้กว่าท่าเสานี่ เป็นยังไงสี่ภาคเลย เราก็จะนึกถึง โคราชนี่ก็อยู่อีสานเนาะหมัดหนักเออแล้วยังไง เห็นไหมเห็นไหม ฉลาดลพบุรีอันนี้เป็นภาคกลางถ้าดีชัยยาอันนี้ก็นู่นแหละอยู่สุราษฎร์ภาคใต้ไวกว่าท่าเสาอืมจะเป็นโอ้โห ดอกนี้ เป็นมวยภาคเหนือจากอุตรดิตถ์นั่นเอง อ่าแม่ไม้มวยไทยมีทั้งสี่ภาคกลัวทำไมใครจะมาเคลม เคลมไม่ได้เออเรามีเจ้าตำรับไม่ว่าหมัดเท้าเข่าศอกโอ้โห ธรรมดาซะที่ไหนนางฟ้าผู้แข็งแกร่ง สวยนะ เอาอุ้ยศอกด้วย ดูแข็งนะเนี่ยแข็งแรงมากเลยดูสิดูสิแข็งแกร่งจริงๆแยกอะไรยังวะ อ่ะยังไงต่อโอ้โหปลายยกที่หนึ่งนั่นเอง ยังยังกอดรัดฟัดเหวี่ยง ฟ้าใสก็ไม่ยอมโยกเข้าโอ้โหหันตูดให้เลย <laughs> อ่าสับมือชกอ้าวหมดยกพอดี รีเพลย์เพื่อความรวดเร็วการให้น้ำให้ท่าเราไม่ต้องตัดออกไปเลยคุณคำปอยบอกอย่างนั้น เป็นยังไงนี่ไงโอ้โหสวยงามมากมอนยันหลักแต่งานนี้ โรเกย่ายันฟ้าใสนั่นเอง ถ้าแม่ไม้มวยไทยต่างชาติก็นำมาใช้ได้ดีโอ้โหเสียบเข่ายาวกว่า ยังไง อ้าวขึ้นยกที่สองชุดดำคนไทยชุดขาวอิหร่าน เดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชายหรือมวยหญิงก็ เพิ่มจำนวนมากขึ้นสำหรับนักชกชาวอิหร่านโอ้โห รอดเชือกไป เออเอาไม่ตกเวทีก็ใช้ได้ ขยับเข้าหาขยับเข้าหาเป็นยังไงทีสกัดตับฟรีหาไว้ก่อนนะอย่าเอาโห จะกระโดดเตะนี่ก็โดนคืนสิเสียบเข้าไปล็อกของคอยไว้ก่อนล็อกล็อกล็อกแยก แยกกันยังวะแยกแยกแยกห่วย <laughs> เอาละ ตั้งการไม่ธรรมดา นารีสตรองสตรองก็แข็งแรงเจอกับคำว่าแข็งแกร่งนางฟ้านี่เอาสิ ต่างคนต่างมีความแข็งแกร่งด้วยกันทั้งคู่เอาแยกอีกแล้ว แยกกันยังวะอืม ชกสาวหล่อจากแดนใต้กรรมการ ยังไงยังไงโอ้โหกะจะหมุนศอกสักหน่อยเออจังหวะไม่ให้ก็เลยไม่ต้องอ่ะ โดนล็อกคอไว้อีกต่างหากแม่สูง สูงกว่านะคนไทยได้สูงกว่า สูงกว่าเท่าไหร่สองเซนเองอ้าวไม่เป็นไร ดูแล้วเหมือนจะเยอะกว่านะเนี่ย ร้อยหกสิบห้ากับร้อยหกสิบสามยังไงยังไง โอ้โห โอ้โหศอกธรรมดาซะที่ไหนสั้นกว่าแต่ศอกนี่แม่ อย่าล้อเล่นนะเนี่ยปักเข้าไปศอกกลับอีกโอ้โหกลับอีกโอ้โหสองเด้งเลยซ้ายกับขวาเลยเอาสิเอาสิธรรมดาหรือแม่ไม้มวยไทย เรียนเป็นเฉพาะคนไทยหรือยังไง ต่างชาติก็เป็นแต่คนไทยไม่อยากจะใช้กันเท่านั้นเองเพราะกลัวออกทะเลไง <laughs> แต่ต่างชาติเนี่ยเขานำมาใช้เยอะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนี่เห็นไหม อืมคนไทยนี่ออกไปเลยครับไม่ต้องกลัวลงทะเล ถ้าไม่โดนก็หาว่าจะลงทะเล วันนั้นดู คิกบ็อกซิ่ง ของเสือแบล็กโอ้โห กระโดด เอา ยังไงโอ้ภาพ replay ยังไงโอ้ยเสียบเข่าเสียบเข่ายัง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 อะไรอะไรปากเข้าไป โอ้โหแถมด้วยหมัดขวาอีกดอกหนึ่งนี่ไง สาวสวย ไม่กลัวความสวยเลย ไม่กลัวหน้าเสียโฉมเลยอย่าอย่า ยังไงปักเข้าไปศอก แต่โดนไม่เต็ม เพราะกอดโอ้โหเล่นข้างหลังเลยเหรอปักเข้าไปนี่ไง โอ้โหปักอืม โอ้ย สงสารบางครั้งเนาะไม่น่าทำคาดเชือกเลยผู้หญิง หน้าสวยๆกันเอานวมไม่ได้เหรอครับท่านผู้จัด <laughs> สงสาร เออ โอ้โอ้ยแต่ก็ใจสู้นะเออผู้หญิงอ่ะจริงๆอ่ะใจผมไม่อยากจะให้ใช้ใช้คาดเชือกเลยผู้หญิงนะ น่าจะใช้นวมเอานวมอย่างไม่กี่ออนก็ได้ให้ ดูเออ safe safe หน่อยน่าสงสารเสียโฉมอ่ะโอ้ยกระโดดโน่นมาจากบุรีรัมย์นู่น <laughs> ไปถึงระยองเลยเอาสิเอาสิ ปลวกแดงอยู่ที่จังหวัดระยองนั่นเอง ยังไงเดินเข้าหา สั้นกว่าต้องเดินปักเข้าไป เดินยันไม่ถึงเอายังยัง นางฟ้าผู้แข็งแกร่ง เอาสิเอาสิกับนารีสตรองที่ผมจั่วปกไว้แล้ว นารีสตรองเจอกับนางฟ้าผู้แข็งแกร่งเอาสิเอาสิ ยังไงดูเพื่อศิลปะก็แล้วกันนะฮะ เราไม่คาดว่าจะได้น็อกกันลอยกระโดดถีบเข้าไป เออ เอาสิเอายังไงทีบสกัดแล้วก็มีการโต้ตอบปะปายถูกหัวสิวกันเป็นแผลเว้อว่า ยังไงอย่านะอย่า ขยับเข้าหานี่จะสอกกลับโอ้โหกระโดดใส่เลยยังไงอ่า กระโดดเข้าเสียบเสียบอีกยังไม่ยังไม่โดนศอกเข้าไปเสียบเข้าไปอีกดอกโอ้แยกกันยังวะ ปลายยกที่สามแล้วครับท่านผู้ชมจะมีการนับกันน็อกไหมอย่ากระพริบตา ขอบอกตรงๆว่ามวยคู่นี้ไม่มียกสี่ครับเอาสิเอาสิ รู้แล้วคุณคำปอย พูดเหมือนเดิมเลยเขาต่อยกันสามยกโอ้ยขาพาดคอไว้ ถีบเลยป้ายเขาเรียกว่าถีบเลยป้ายเลยหน้าไปยังไง หมัดกับเขา แลกคนละชึกเอาสิเอาสิดูกองเชียร์ดิ แม่จะออกชึกชึ่งแล้วจะออกชึกชึ่งแล้วอ่าโยกโยกโยกอ๋อหมดยก ขอคารวะอายุมากกว่าก็ไม่เป็นไรนะสามสิบปีกับยี่สิบสามปี เนี่ยคือศิลปะที่ไม่มีในกติกาครับ ที่ต่างชาติก็ชื่นชม ในวัฒนธรรม แม่ไม้มวยไทยเอามาแล้วรีเพลย์กระโดดมานู่นโอ้โห มีกระจับนมไหมเนี่ย โอ้โหเล่นอย่างนี้เตะเข้าไป จะสวนสักหน่อยนี่นี่โยนมาจากไหนปักโอ้โห เออถากก้านคอไปนิดหนึ่ง ยังยังโอ้ยเนาะ โดนนมไหมเนี่ยสงสารน่ะอืม ดูดิคุณกำปอย <laughs> ดูไปสงสารไปดูดิน่าสงสารนะครับโอ้ย อืมแสดงว่าแข็งแกร่งมากดูดิ น่าจะใส่กระจับนมเนาะอืมโอ้ย ถากหน้าไปนิดหนึ่ง อ่ะ มาดูคณะกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีจะว่ายังไงคุณเดียวคุณเป๊กอยู่ไหมเชิญครับ
สำหรับมวยหญิงคู่แรกจากไทยไฟท์คาดเชือกของเรานะครับ มาที่ปลวกแดงพร้อมจะประกาศผลแล้ว The winner is ใครครับ
ขาวหรือดำครับ
ผู้ชนะได้แก่
ขาวหรือดำดีฮะ
The Black Corner ฟ้าใสอยุทธชัย from Thailand
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ